อื้อหืออันนี้กำลังงามงาม สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกแคฝรั่งอีกรอบนึงค่ะ วันนี้เก็บไปทำแกงส้มค่ะ แล้วก็ วันนี้บรรยากาศแสนดีลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกแคฝรั่งที่กำลัง ล้อลมอยู่มุมนี้ค่ะ ดอกแคต้นนี้นะคะเป็นดอกแคที่เขากำลังบานค่ะ ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วที่วารุตาเก็บไปนะคะอันนั้นบานแล้วแล้วซ้ำเขาโดนฝนด้วยค่ะ แต่ ต้นนี้กำลังบาน สุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วกิ่งของเขาก็ไม่ สูงด้วยค่ะวารุตา เก็บได้โหยดูลมพัดพลิ้วไปพลิ้วมาอือหือ นี่ค่ะต้นของเขา ไม่สูงเลยค่ะไม่สูงจากดินเท่าไหร่ โอ้โหวันนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็มีสองต้นต้นโน้นด้วยแต่ต้นโน้นวารุตาไม่เก็บค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะสูงนิดนึงเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยค่ะจะได้ไม่เสียเวลา อื้อหือ กำลังพริ้วนี่ค่ะดอกเขา กำลังน่ารับประทานอุ้ยลมพัด สวยมากๆเลยค่ะ แคฝรั่ง ดอกก็หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บเอาไปทำแกงส้มค่ะ ในกลางเบอเร่อเลยค่ะ อย่างตรงนี้ใหม่ วันนี้อากาศแสนดีอุ้ยดูช่อนี้ช่อนี้ช่อนี้อือหือ ลมพัดแบบหืมสดชื่นเย็นสบายมากเลยค่ะ ช่อนี้นะคะเขาเริ่มแก่แล้วก็เริ่มจะเป็นลูกแล้วค่ะ ดูค่ะ ลมพัดพริ้วตามสายลมเลยค่ะ กลิ่นก็หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูช่อนี้ ช่อนี้กำลังบาน นี่มุมนี้ โอ้ยกำลังงามเลยค่ะตรงนี้ ภาพอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ เพราะทั้ง โอ้ สุดยอดนี่ค่ะ ลมพัดพริ้วพริ้ว นี่ดูช่อนี้ช่อนี้ช่อนี้ ช่อนี้ก็กำลังสวยค่ะ นี่ ลมพลิ้วจริงๆ นี่ค่ะ อือหืออันนี้กำลังงามงาม นี่ค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ เสียงผึ้งก็มาอยู่ในถุงของวรุตาออกไปลูก <laughs> เขามาดมกลิ่น ได้เยอะเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ วันนี้แดดดีดี อากาศร้อนค่ะ แต่ก็โอเคค่ะ ได้ข่าวว่าวันนี้ฝนจะตกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วรุตาก็เลยต้องมาเก็บดอกแคเสียก่อน ก่อนที่ก็จะโดนฝนและร่วงหล่นลงไปค่ะ เดี๋ยวไปเก็บต่ออีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ วรุตาได้เกือบ เต็มถุงแล้วค่ะ จะเอาไปทำแกงส้ม ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ไปเก็บดอกแครีบซะนะคะ ก่อนเขาจะกลับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็อยากให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย